น้องๆบอกว่าริ้วมะปรางให้ดูหน่อย ไม่มีมีดริ้ว มีแต่มีดแบบนี้ เลยจะปอกให้ดูหน่อยนะ ซื้อมาถูกมากเลย กิโลละ 80 บาท เหลืออยู่ไม่ถึง 10 ลูกนะจ๊ะ กินไป แต่มันก็ริ้วเลาะดีเหลือเกิน แต่เราปอกให้ดูแล้วกันนะ เราไม่มีมีด หวานมากเลย กินไปแล้วก็ไม่ทำคลิปแล้วนะ ทำคลิปสั้นๆนะเนี่ย ทำคลิปสั้นๆให้ดูแล้วกันนะ ขำๆนะทุกคนนะ ปอกให้ดูก็พอแล้วนะ เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย หวานมากเลย มันออกมาเยอะเนาะ มันสุกเนาะ ช่วงแรกขายได้ 50 กรัม 50 เราไม่ซื้อกิน นี่ปีแรกที่ซื้อกินนะ ไม่เคยซื้อกินนะ เพราะไม่ค่อยได้เจอไง พี่ชายไม่ได้ออกบ้านเนาะ อยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้านเนาะ ก็เลยซื้อแต่แม่ค้าเขาขายของเนาะ เห็นไหม มาขายเต็มเลย แต่ส่วนมากนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีด้วยนะ เรียบร้อย อันนี้ก็เมล็ด อันนี้ก็เหลืออีก 3 แก่น แม่มันกินไปอีก 4 แก่นนะ ฉ่ำดีเนี่ย ฉ่ำมากเลย ฉ่ำฉ่ำดูสิ มาไปกินกันจ้ะทุกคน ง่ายๆ สไตล์ใครสไตล์มันนะจ๊ะ คำๆนะจ๊ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วย เอาในใบตอง ใบตองติดมา มากินโชว์นะจ๊ะ กินโชว์ อ่ะ อมเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะ หน้าร้อนเหมาะกับหน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนก็มีเอาเยอะหน่อยเนาะ ของบ้านเราโชคดีเนาะ ผลไม้ออกทุกอย่าง มีทุกอย่าง แล้วแต่ว่าจะกิน เราก็กิน มันออกใหม่ๆ เราก็ไม่กินแพงเนาะ เรากินมันถูกหน่อยค่อยกิน <laughs> เนาะ ประหยัดประหยัดเนาะ อร่อย ต้องกินของถูก เพราะไม่มีคนเลี้ยงแล้ว หาเลี้ยงตัวเอง ประหยัดได้ก็ประหยัด ดูฉ่ำมากเลยสิ ดูสิ โอ้โห ใหญ่มากเลยสิ บังหน้าบังตาเลยนะเนี่ย มากินด้วยกัน อ่ะ ขอบคุณนะ